สวัสดีค่ะ SCD-ASMR นะคะ วันนี้พี่น้องเอาของแปลกมาตอนหนึ่งละจ้ะ เบิง blue cheese ชีสที่เหม็นที่สุดนะคะ มื้อนี้มาลองเบิ่งกันจ้ะ เทื่อแรกคือกัน เขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะ บ่ได้กินอีหยังค่ะ มาถ้าเบิ่งมันสิคือจั่งปลาแดกตอนสับบ้านเฮาบ่ ของไผสิกินแฮงกว่ากัน มาแกะกันเลยจ้ะ มากับเขาบอกว่าอั่นให้กินกับไวน์ขาวเด้อค่ะ ไวน์ขาวองุ่นบัดนี้ก็ปิ้งขนมปังมานำ อันนี้ชีสปกติธรรมดานะคะ แซ่บค่ะอันนี้ เกาดาชีส มาแกะกันเลยค่ะ มาพี่น้องมาลุ้นซอยกัน หาแต่แนวแปลกมาตอน อืมเบิ่งเด้อ มาจ้ะ อันนี้ข้างล่างมันนะคะ นี่ เบิ่งขอดมก่อนนะคะ อืม <laughs> มาจ้ะพี่น้อง มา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  มากินนำกัน กินจั่งใดล่ะ เขาบอกว่าให้กินกับไวน์ขาวนะคะ เทกัน อืม ฟังเสียง อืม เดี๋ยวขอเทสก่อนนะคะ อืม ตั้งไว้นี้นะคะ โอ้ย มา เริ่มกันเลย ขอปาดกันนะคะ ปาดตรงนี้ อืม นี่ค่ะ blue cheese ฝรั่งบางคนก็บ่กินนะคะ เห็นบ่ บ่โฟกัส นี่ มันจะเป็นคือราค่ะ บ่รู้เขาเอิ้นราบ่ ค่ะ สิบอกว่ามันกินคือจั่งเห็ด เห็ด เห็ดที่มันสิขึ้นรานะคะ อืม มาเทสกันเลย ขอปาดขอบๆออกนะคะ บ่กิน กินบ่เป็น โอ้โห เขากินบ่ ผู้ใดกินเป็นก็ส่งคอมเมนต์เลยเด้อค่ะ ใต้คอมเมนต์ มาจ้ะ กินกันเลย กินกับองุ่นมั้ย อืม อืม ข้างใน ออกเป็นสีเขียวๆ ก็จะคือคนไทยมักกินทุเรียนล่ะค่ะ บางคนมัก บางคนบ่มัก อืม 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 บ่ได้เหม็นขนาดนะคะ สำหรับเจ้าของกินมันคือเห็ด กินกับไวน์ขาว จิ้มมัน <laughs> จอกไวน์ขาว อืม ออกฮ้อนท้องวาบแล้วค่ะ มา ตัดอีกกัน นั่นนะคะ สิผ่าตัด อันนี้ชีสปกตินะคะ อืม เบิ่งทางในค่ะ เต็มไปด้วยรา แต่ฝรั่งเขากินนะคะ อืม อืม ก็บ่ได้แย่นะคะ อืม ขอกัดขนมปังหน่อยจักบาทหนึ่ง อืม อืม ขนมปังกับ blue cheese อืม กินคือเห็ดสิออกล่าเนี่ยค่ะ อืม อันนี้แซ่บนะคะ ชีสปกติ ชีสอยู่นี่ ชีสเล็กหน่อยอยู่นี่เขากินกัน อันนี้แซ่บค่ะ อืม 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 กินกับขนมปังแซ่บนะคะ อืม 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 เห็นอยู่ไหมคะ อืม อืม บางทีตัดตรงนี้มากิน เขาก็บอกได้ว่ามันบูดมันเน่าเลยค่ะ ชีสอยู่นี่ วัฒนธรรมบ้านเขากินชีสนะคะอืม นั่น อืม ให้เลือกกับเลือกปลาแดกบ้านเฮา อืม แซ่บไผแซ่บมันคือว่าเนาะค่ะอืม อืม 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 กินมันคือเห็ดสีออกล่าเลยค่ะ อืม ปิ้งขนมปังมาแกะ อืม จะแซ่บของเขาอยู่นะคะ ถ้ากินซุมื้อนะ อืม ส่วนมากกินอาหารไทยค่ะมา อืม ขอบมันมากิน ใส่ขนมปัง ของฝรั่งเศสนะคะ blue cheese ชีสธรรมดา บ่เหม็นค่ะอันนี้หอม อืม อืม แสงมันจ้าโพดเนาะน่าบ่เห็นอืม อืม อืม ขอเทก่อน เขาบอกว่ากินกับไวน์ขาวนะคะจังเข้ากัน มาจ้ะพี่น้อง อืม เอาอีกก่อนจะค่ำจ้ะ ก่อนสิไป อืม อืม กินก็บ่ได้แย่นะคะ บ่รู้ว่าเมืองไทยมีขายบ่นะ เดี๋ยวขอปาดตรงขอบมันออก กับขนมปังนะคะ อืม ไป blue cheese อืม ผู้ใดอยากลองก็ลองไปหาเบิ่งในห้างนะคะ เผื่อมันมี มากินเบิ่ง อืม บ่ได้แย่ค่ะ อืม เอาอีกก่อน ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย